สวัสดีครับบอยครับ บอยมาที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้บอยมีรถยนต์ Ranger รุ่นสปอร์ตมาให้ชมอีกแล้วนะคันนี้ก็แต่งแบบ Raptor นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้ครับบอยมีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ตัวออปชั่นของรถมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ 984,000 บาทนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ย จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดนะคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวบอยพาชมนะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้าเนี่ย ทำการเปลี่ยนชุดหน้านะครับเป็นชุดหน้าทรงเดียวกับ Raptor นะครับแบบเดียวกันนะกระจังหน้า FOD สีดำนะครับพร้อมกับ ตัวไฟ LED 3 จุดสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของ ฝากระโปรงนะครับก็จะมีติดสกู๊ปนะครับเล็กๆนะครับแบบนี้นะตอนนี้ก็จะทำให้เหมือนกับของ Raptor นะครับก็จะเป็นตัวแปะเข้าไปนะครับไม่ได้ว่าทำการเจาะฝากระโปรงหน้าลูกค้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตัวของไฟหน้านะครับก็ยังใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำนะแล้วก็ตัวไฟหน้าเองเนี่ยจะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ตัวไฟหน้าจะเป็น LED นะครับแล้วก็ชุด กันชนหน้านะครับอย่างที่ไปบอกนะครับไปทำการเปลี่ยนชุดกันชนหน้าใหม่นะครับเป็นกันชนหน้า ทรงเดียวกับ Raptor นะครับทำสีขาวสีเดียวตัวรถนะครับตัดกับสีดำชายด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอก LED ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่า ชุดคิ้วล้อนะครับจะทำสีดำด้านนะครับก็จะรับกับ ตัวของกันชนหน้าทรง Raptor นะแล้วก็คันนี้นะครับทำการเปลี่ยน ล้อเปลี่ยนยางใหม่นะครับปกติล้อแม็กของสปอร์ตเนี่ยจะเป็นขอบ18นิ้วนะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่นะ ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ 26565 R18 ครับจับคู่กับแม็ก A Vampire นะสีดำตัดขอบสีเงินครับลายกั้นไวแบบนี้นะยางก็จะเป็นยางของฮันคุกนะครับ จะเป็นยางแบบนี้เลยนะครับ จะมีออฟเซ็ตนิดนึงนะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ในชุดของชุดด้านข้างที่เป็นล้อนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับส่วนอื่นนะตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าติดกันศาสตร์ให้4ชิ้นครับฟิล์ม เซรามิกนะครับความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับตัวมือเปิดนะครับ มือเปิดเนี่ยเป็นสีเทานะครับตัวนี้ก็จะเป็นมาสีจากโรงงานนะครับแต่ว่าบอยใส่ในส่วนของครอบ กันรอยเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ มีในส่วนของไฟเลี้ยว ที่กระจกนะครับเป็น LED นะครับ บันไดข้างนะครับติดมาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายเองนะครับ ตัวนี้นะครับตรงกระบะท้ายเนี่ยบอยติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์นะครับลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ทรงเดียวกับ Raptor นะครับก็จัดให้ครับตัวกระบะท้ายเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เหยียบนะครับที่เหยียบ ขึ้นด้านท้ายนะครับแล้วก็ ตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็บอยติดในส่วนของครอบนะครับ ครอบ ไฟท้ายให้นะครับ เพื่อให้ match กับของด้านหน้านะ ตัวรถนะครับกันชนท้ายนะครับจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับติดตั้งสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ตรงฝาท้ายกระบะนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะ แล้วก็ติดคำว่าสปอร์ตนะครับ ตัวรถนะครับจะมีกล้องมองหลังนะครับฝั่งใต้โลโก้นะครับให้ด้วยนะ อันนี้คือในส่วนของ ชุดตกแต่งนะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับตัวนี้ 984,000 บาทนะครับ แล้วก็อาจจะมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless push start นะ แล้วก็ตัวเบาะหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับปักคำว่าสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ คันนี้ติดตั้งในส่วนของที่วางแก้วเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี ตัวปรับ ไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำไฟหน้าแบบ manual นะพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับสี่ทิศทางนะครับ มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยเป็น 8 นิ้วนะ จอสีนะครับ แสดงผล สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอกลาง 10 นิ้วนะครับ ปรับแอร์ได้นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ พอดีก็ไม่ต้องเสียบสายใช้งานนะครับ แล้วก็ตัว wireless charge นะครับ ช่องเสียบ USB Type A Type C นะ เกียร์นะครับ สามารถเล่นแบบเกียร์ manual ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ล็อกเกียร์ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆไปทำคลิปวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีTraction Control นะครับ แล้วก็ตัวของ โหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับออปชันของด้านในนะ กระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็มีช่องเสียบ USB ที่กระจกมองหลังด้วยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ออปชันเนี่ยจัดเต็มให้นะครับแอร์แบ็ก6ใบนะครับ ระบบเบรกABS EBD ระบบป้องกันการพลิกคว่ำเรามีมาให้ครบเลยนะ ก็ถ้าลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ 4 ประตูนะครับไปใช้งานนะแล้วก็ออปชั่น จัดเต็มนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามา สอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ